เอ๊ะช่วยด้วยเด็ก เด็กยักษ์กำลังเล่น
สวัสดีครับนานาครับวันนี้ เรา ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นครับ เราจะมาไหนกันครับ
อาสุกจ้า
ตามหา Baby Shark ครับ
เฮ้ยเบบี้ยักษ์มันอยู่ ที่ มันอยู่น้ำ น้ำเค็ม
อืม
ไม่
เอา เอาทิชชู่
งั้นเราจะตามหา Mommy Shark ครับ
เฮ้ยมาไม่ยังมันก็อยู่ น้ำเค็มเหมือนกัน ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ก็เหมือนกันหมดแล้วแหละ
นานาครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าครับ ทั้งลมทั้งฝน โอ้ครับผู้ประสบภัยครับอือหือ ดูครับอาจารย์ครับ
แล้ว ไม่ได้มันก็ทำเรื่อย
โอ้โห มา
เบาแล้วทีนี้
มาแล้วมาแล้ว นี่ไหมนี่นี่ อ่าครับ
โอ้ชนนอนนี่
เอาเนี่ย
มันแช่น้ำอ่ะ เออตั้งนอน
ได้ยินกรีดทีนึงแล้ว ผมเมียขึ้นมาเบิ่งเอ้าคือบ่เห็น ก็เลยเดินอยู่จากข้าวเอาเห็นเลย
นี่แหละฝนแรงๆเงี้ยแล้วหลุด
หาครับหนาๆครับ หาแล้ว
แช่น้ำ ไม่มันเปียกไง ได้ไงก็ มันไหล ไม่ใช่อ่ะมันเปียกอยู่ไงมันก็ทับอ่ะ
ปรากฏบ่
ป้าขาวป้า
ฮะ
ไม่รู้
บอกหลายปันเลยนะ เพราะว่ามันแอก แอกทีเดียว
จะเอาใส่ ลูกลูกก็ใส่เป็นถุง
เบิดกินจนหล่อนเนาะ
ฮะ
กินจนหล่อน ใครตัวตีทิ้งไว้
นะ
โอ้โห เอาแล้วครับ
โลกว่า อะไรนี่เนี่ยฝนลูก เอ๊ะ
ตาแดงเก่งขึงเลย
อันนี้มาลูก อืม มันจะได้สิสี่เนี่ยนี่นะ
นอนยังไง
เธอนอนทับที่เปียก
อ่าดูกันต่อครับจานตู แน่นอน
ถ้าได้ไอ้ที่เบ็ดหักมาด้วยมันจะดูดีขึ้น
อุ้ยตัวนั้นที่สีใหญ่ครับเสียง เสียงดัง
เดี๋ยวมันก็มาอีกครับ สวัสดีครับนานาครับวันนี้ อยู่ที่ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
แอร์อีกแล้ว
ฝนตกทั้งคืนเลยครับ
ดีกว่าห้องแอร์อีกว่ะ
เด็กๆมา เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน นี่ครับ เจอกับอาจารย์โตครับ ตามหา Baby Shark ครับ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศ รอบๆ รอลุ้นกันที่โชคที่หมานครับ น่าจะ ตกทั้งวัน ไปให้เจ้ารัดดูหน่อยดิ
กลับเลย
โอ้ยใส่หมวกก่อน
โยโยโย
ไปน้องคุณจากคนจริง
เหมือนตะกำ
ของน้องชนะแพ้ได้ไงเนี่ย เออเด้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 อ
บอกแล้วพี่ได้ไม่ได้ ว่าหนูอยากจะ
จับไว้ได้อันนี้จับไม่ได้
ทำไม
ต่อเถอะครับ เฮ้ย มาแล้วครับ เฮ้ยอ้วนมากครับ
เราได้ตัวเท่านี้พ่อได้เด็กแบบพ่อได้ตัว
เฮ้ยมาแล้วครับนานาครับ
เฮ้ย
โอ้โห
พ่อได้ตัวนี้เหรอ
พี่ดาวผ้าขาวมาให้นี่ครับ ต้มปลากด เมื่อคืนนี้ดีที่มีกับข้าวครับ ลุ้นกันต่อนานาครับ
ใช้ผ้าชุบน้ำ วางบนใบหน้า
ขึ้นน้ำอยู่
ดื่มน้ำให้เพียงพอก็มีแต่บอกว่าดื่มเพียง
ห่างๆครับ ยังไม่มา รอลุ้นกันต่อไปครับ
สูดหายใจเข้าแล้วก็สั่งน้ำมูกออกมาเบาๆ
จะมีหมานไหม บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากครับ